เหนื่อยกับความรู้สึก ถ้าใครไม่รู้ชีวิตในต่างแดนทุกข์ยากขนาดไหนนะคะอืม อย่าพึ่งเนาะเงินไม่ได้หล่นจากฟ้าทุกคนได้มาง่ายทุกคนขอทุกคนอืมไม่ลำบากนะคะปัญหาเอ่ยเข้ามารู้แหละยายจ๋าเนี่ยเข้าใจนะคะการที่พี่น้องหรือว่าทุกคนเอ่ยมาหวังได้เพราะเขาเคยได้กับเมียฝรั่งทุกๆคนเนาะอย่างหัวอกคนเป็นป้าที่ทำวิดีโอไปแล้วก็ทุกคนที่ยายจ๋าคุยเนี่ยจริงๆมันเป็นหัวอกเดียวกันเลยว่าไม่เคยรักตัวเอง เออฝากและเก็บให้กับตัวเองเลยนะคะอุทาหรณ์เหล่านี้ยายจ๋าขอฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่ สาวๆที่ยังไม่สาย นะคะย้ำเสมอว่ารักครอบครัวรักได้ ดูแลครอบครัวดูแลได้ทำงานทำงานได้นะจงอย่าลืมเก็บให้กับตัวเองนับจากวันนี้นะสิบบาทอีกสิบปีเราได้สิบพันนะคะเราได้สิบหมื่นเนาะอ่าตีเป็นยูโรนะถ้าสิบหมื่นเราอ่าสิบปีข้างหน้า ครอบครัวไม่เอาอ่าสิ่งที่เราให้ดึงคืนไม่ได้ เราก็จะมีสิบหมื่นตรงนี้เพื่อป้องกันตัวเองเด้อสาว ฝากเด้อฝากจากป้าป้าฝากจากทุกคนจากประสบการณ์พี่ๆที่สายเกินแก้ นะความรู้สึกแย่ๆมันจุกมันเจ็บ มันทรมานที่ถอยหลังบ่ได้ จงเก็บสิ่งเหล่านี้ไปเป็นประสบการณ์ป้องกันตัวเองอย่าให้เกิดขึ้นเพราะยังไม่สายและหนึ่งสิ่งนะยายจ๋าขอฝากเลยครอบครัวที่กำลังจะแตกจะพังเหตุผลเพราะมาจากครอบครัวทางเมืองไทยมาจากเงินจากทองจากนั้นจากนี้จากเฮารักเขามากจนบ่ดูแลครอบครัวที่นี่ให้รีบหันกลับมาดูแลครอบครัวเจ้าของนะหนึ่งผัว สองลูกของตัวเองนะสามชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยเฮามีอย่างแด่สี่หัวใจสำคัญเลยนะ เงินในกระเป๋าน่ะ เฮามีเท่าใด มีลองก้นกระเป๋าเจ้าของบ่ นะ เพื่อไว้ป้องกันมือหนึ่งผัวอิ่มผัวเบื่อห้าปีเจ็ดปีสิบกว่าปี เงินเจ้าของบ่มีทำแทบตายบ่ได้หยุดเวลาบ่มีให้ครอบครัวลูกก็โยนให้แต่ผัว อ่าอืมเหนื่อยหมดอารมณ์ดูแล ยกให้แต่ผัว นะเงินบ่มีในบัญชี พอซอยเหลือความเดือดร้อน คนลำบาก ครอบครัวเจ้าของในเมืองไทยอ่าอ้าปากผัวพอผัวเว้าขึ้นผิดใจอย่ามายุ่งกับครอบครัวตัวเองคำเนี้ยยายจ๋าก็เคยคิดนะคะอืมยายจ๋าคิดเสมอว่าครอบครัวข้าใครอย่าแตะอ่าแต่กับฝรั่งยายจ๋าบ่เคยเอ่ยเพราะเขาบ่เคยยุ่งเนาะและเขา ก็คอยพูดย้ำเตือนเสมอว่า ที่รักรู้จักใช้รู้จักเก็บนะ ชีวิตข้างหน้านะคำนี้นะ อย่าไปโกรธไปเครียดถ้าฝรั่งพูดชีวิตข้างหน้าถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ เธอก็จะได้ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเธอ อันนี้คำพูดตั้งแต่ยายจ๋าเริ่มทำงานและมีเงินนะ อ่าเราจ๋ายังคิดเลยเฮ้ย อะไร เหมือนแวกใส่ผัวนะจริงๆอ๋อคิดอย่างนี้เหรอบ่อยากเลี้ยงเหรอบ่อยากดูแลเมียเหรออีเลิกกับสันติเลิกให้เฝ้าเลิกเด้อสิได้หาผัวไม่ไวๆนะ <laughs> อันนี้ว่านึกย้อนนะอืมสามีก็บอกว่าไม่ใช่ชีวิตเราอ่ะมันก็ไม่แน่นอนเงินทองน่ะใช้ได้รักได้ครอบครัวแต่ให้รู้จักเก็บ นะอืมค่อยเป็นค่อยไป ป้องกันตัวเองอ่าตอนนั้นโอเครู้สึกดี นะเพราะอะไรความรู้สึกเนี้ยยายจ๋าพูดได้เลยเพราะว่าสามีไม่เคยเอ่ยและถามให้ยายจ๋าช่วยเหลือครอบครัวตรงนี้ตัวเขาแต่ทีเนี้ยพอคำพูดเหล่านี้เราก็รู้สึกสะกิดเออจริง นะเออจริงเนาะยิ่งเราเอาลูกมาย้อนกลับตัวเองนะยิ่งเราเอาลูกมาตอนนั้นเอาลูกสาวมาสามปี คำสัญญาอยู่ในหัวใจตัวเองนะแม่ลูกติดจะบอกเลยว่า ฉัน ชีวิตฉันชีวิตยายจ๋าถ้าเกิดอันอย่างขึ้น ยายจ๋าต้องยืนหยัดอยู่นี่ใด นะ อ่าโดยการปลอดภัยและก็ดูแลลูกของเจ้าของได้ นั่นคือคำคิดตั้งแต่ก้าวแรกที่เอาลูกสาวมา อ่าหนึ่งเขามีหลักค้ำประกันมีงานของเจ้าของสองเขาดูแลครอบครัวเองบ่ได้ยกเป็นภาระผัวถ้าผัวลำเลิกขึ้นมายายจ๋าก็พูดได้เลยว่าเงินของฉันนะเออแต่โชคดีก็บ่เคยเจอเนาะแต่สามนะหลักสำคัญอ่าคำผัวสอน นะการเซฟเงินแบ่งเป็นสัดส่วนคำแม่สอนด้วยนะยายจ๋าโชคดีนะแม่ถึงจะจนจะยากแม่สิมีออมสินห้าบาทสิบบาทแงกเออและยายจ๋าก็เป็นนิสัยแบบนั้น ถึงบอกว่า ถึงแม่ชีวิตยายจ๋าเกิดมาบ่มีหยังแต่ยายจ๋าทำงานรับจ้างเงินจะต้องมีแอบมีซ่อนห้าบาทสิบบาททำนิสัยนี้มากับแม่นะบ่เคยเว้าว่าบ่มีเงินจากบ้านห้องให้น้ำตาตกอดเข้า นะบ่ว่าไปเฮ็ดงานโรงงานหรือไปที่ไหนก็ตาม นะเพราะเราใช้ระบบมีสิบเก็บบาท นะมีร้อยเก็บสิบ ทุกครั้งที่พลาดของชีวิต อ่าทุก step ที่จะต้องก้าวข้ามหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตยายจ๋าจะมีต้นทุนเสมอเลิกกับพอของลูกอืมทำงานท็อปแลนด์เงินเดือนส่งแม่เดือนละ สองพัน นะทำงาน ห้าพัน ไอ้เงินเดือนท็อปแลนด์ ห้าพัน บาทแม่พอสิลงมาเอาเงินเดือนเดือนละ สองพัน กินยากอยู่เงินเดือนนี้ยายจ๋าใช้หมดนะแต่ยายจ๋ามีเงินพิเศษสมัยก่อนขายเบอร์ทองเดือนละ พันห้าร้อย สองพัน เดือนใดได้พันก็ดีอ่ะห้าร้อยก็ยังดี เข้าบัญชีซ่อนโดยบ่มีผู้ใดรู้แล้วก็บ่เกี่ยวกับเงินเดือนบ่เกี่ยวกับเงินผัวเงินเจ้าของอ่ะก็จะซ่อนไว้พอก้าวสเต็ปแรกตัดสินใจอยู่บ่ได้ละ อ่ะ นะ เรามีทุนเราก้าวออกไป อ่าคนเราเนี่ยชีวิตบ่สมหวังแล้วยิ่งถ้าบ่มีเงินมีทุนต้นทุนเจ้าของนะบอกเลยว่าหัวทิ่ม กว่าจะลุกขึ้นได้ เพราะถ้าเฮาบ่โชคดีมีผู้อุปถัมภ์มาอุ้มชูนะมันสิยากมากๆเลย แต่ละก้าวของยายจ๋าเหมือนไปอยู่โรงงานนะ อ่า เราจะมีเงินบ่มีในบัญชีเลยแต่สิมีแหวนอยู่ห้าสิบตังค์ <laughs> นะฮะเออจะใส่ไว้จะบ่แตะบ่ต้องของมันเหตุผลเพราะว่านั่นคือ ทุน ต้นทุนสำรองถ้าชีวิตเฮาพาดขึ้นมา และก่อนที่จะก้าวมาภูเก็ต อ่ามาเจอสามีความรู้สึกที่เจ้บอกไอ้จ๋าชีวิตมึงอ่ะอยู่นั่นน่ะจะไปทนไปอยู่ทำไมหนี้สินพ่อแม่ครอบครัวมันบ่มีอะไรขึ้นมึงลงมาเลยเนี่ยเจ๊มีฝรั่งไว้ให้ถ้ามันบ่มักบ่ได้ก็ไปเฮ็ดงานโลดนะคะ ยายจ๋าก็มีสร้อยติดคอละไป นะอืม เราไปอยู่ที่ไหนอย่างน้อย อ่ายายจ๋านี่บอกเลยนะ รู้สึกว่าไปไหนก็มีแต่คนตุ้มคนหุ้ม เขาเรียกว่าไอ้อุปถัมภ์ค้ำชูต้องบอกอย่างนี้นะคะเพราะเราเป็นคนไปไหนไม่นิ่งดูดายไปอยู่บ้านเจ๊เขาก็ อ่าเนาะ ซักผ้าทำความสะอาดบ้านใส่เสื้อผ้าเจ๊ด้วยซ้ำ นะคะคือเราเอาตรงนั้นกลายเป็นการที่ว่าเขาก็ดูแลเราเราก็ดูแลเขาไม่นิ่งดูดายไม่เอาเปรียบใครนะรู้จักสำรองในกระเป๋าถ้าพลาดเราก็ยังมีต้นทุนไม่มากแต่อย่างน้อยก็ป้องกันความปลอดภัยให้กับตัวเองอยากฝากถึงสาวๆทุกคนนะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหน นะไม่ใช่พูดแค่เมียฝรั่ง เมืองไทยก็เช่นกัน เมืองไทยก็เช่นกัน นะ ยายจ๋าเนี่ยนึกย้อนตั้งแต่อยู่บ้านเราเลย อืม อย่าคิด ว่า เงินทองหาง่ายไม่ตายหาใหม่ได้ คิดผิด เป็นอันตรายแก่ชีวิตเราถ้าคิดแบบนั้นเพราะเราจะไม่เก็บเลย นะไม่เป็นไร หาใหม่ นะคิดแบบนี้บอกเลยว่า อันตราย ถ้าเกิดปัญหาชีวิตขึ้นมาตอนสะดุดบางทีเนี่ยเพราะเราคิดอย่างนี้ไงพอเราสะดุดปั๊บเนี่ยมันคล้ายมารวมกันหมดเลย มันเหมือนกับผีดำซ้ำพลอยเลยนะคะอืมเงินก็ไม่มีก้าวก็ไม่ได้อันนี้ก็เข้ามาอันนี้ก็เข้ามา อ่าทีเนี้ยทำให้เราแย่ แต่การที่เรารู้จะเก็บบาทสองบาทสามบาท เพื่อหนึ่งค่ารถกลับบ้านนะยายจ๋าคิดตอนนั้นอยู่โรงงานนะเงินไม่มีไม่เป็นไรเพราะส่งให้แม่อยู่แล้วสองพี่น้องทำงานโรงงานนะอันนี้คือสำรองติดไว้วันหนึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยฉันก็มีค่ารถกลับบ้าน และความคิดยายจ๋ามาอยู่ต่างแดน นะตอนที่ยังไม่มีลูกยายจ๋าก็เซฟในส่วนนี้เพราะอย่าลืมว่าต่างแดนนะวันไหนถ้าเกิดอะไรขึ้นค่าเคียงมันแพงเดี๋ยวสี่ห้าหมื่นเดี๋ยวจังได้กลับบ้านนะ <laughs> จุดนี้ต้องมีสำรองคิดแบบง่ายๆนะ นะยายจ๋าฟังหลายๆคนเนี่ยบอกเลยใช้ชีวิตแบบเสี่ยง รู้ว่าเราเกิดมาจน รู้ว่าเราต้องทำงานหนี้สินต้องใช้จ่ายแต่ใช้เกินตัว คนใช้เกินตัวมันจะเป็นแต่หนี้ขึ้น เสียอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นหนี้ไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ นะคำเหล่านี้ ยายจ๋าขอเสียหน้าดีกว่าไม่อยากเป็นหนี้ใคร ยายจ๋าขออยู่แบบกินข้าวกับน้ำพริกอ่าแล้วมีตังในกระเป๋านะถือกระเป๋าตลาดนัดห้าบาทแต่มีเงินในกระเป๋าดีกว่า นะคะอ่าอยากเลิศอยากเชิดอยากอวดถือกระเป๋ายี่ห้อแพงๆราคาเป็นแสนแต่เงินไม่มีเราต้องวัดสมรรถภาพของตัวเองว่าเราทำได้แค่ไหน อืมนั่นคือความเป็นจริงของชีวิตอย่าคิดเอาตัวเองนะช้างขี้ขี้ตามช้างอย่าเอาตัวเอง ไป อืมเปรียบเทียบ หรือเลียนแบบใครเพราะสุดท้ายเราตาย เพราะทุนเราไม่ถึง นะ ฝากฝากจริงๆฝากทุกคนฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางเมืองไทย ที่ผ่านมาเราคิดผิดปล่อยไปเริ่มต้นใหม่จากวันนี้ นะ เราต้องรู้จักรักเงิน รักตัวเอง นะเพราะปัจจุบันเนี่ยต้องรักเงินก่อนเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเงินเป็นบ่อเกิดทุกอย่างสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะเออสะดวกสบาย อ่า เจ็บป่วยรักษา อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเงินนะนี่ขั้นหนึ่ง หัวใจสำคัญสอง รักตัวเองให้มาก ดูแลกายใจตัวเอง ถ้ายิ่งบอกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ นะเป็นเสาหลักของครอบครัว ยิ่งต้องมีเงินรองกระเป๋า เพราะเราเป็นผู้ช่วยเขา ช่วยเหลือเขา อย่าหวัง ให้ใครมาช่วยเหลือเรา จงจำและท่อง คำนี้ไว้ให้ขึ้นใจแล้วเราจะปลอดภัย ในแบบที่เราเป็นนะคะพี่น้องค่ะฝากไว้แค่นี้ค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะแสงแดดออกแล้วเนาะก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นพลังกำลังใจให้ทุกคนคิดใหม่ทำใหม่นะคะอย่า คิดง่ายๆเพราะร่างกายเขาแก่ไปซุมือนี่บอกเลยว่า อ่า ทรุดลงซุมื้อ เมื่อก่อนเฮาอาจสิหาได้แสน พอนานไปนานไปมันก็สิลดไปเรื่อยๆตามสังขารสภาพร่างกายเฮาที่เฮ็ดได้เด้อ บ่ได้อายุน้อยลงซุมื้อ อืม มันแก่ไปซุมื้อพี่น้องเอ๋ย ถอยหลังเข้าโลงแล้วเฮานะ เนาะ ไปไปไป ลูกหลานตื่นแล้วหาข้าวให้หลานกินก่อนเด้อ ยาดานอนนี่มื้อนี้นะ ฝรั่งน้อยเกียบสงสัยอีไปเล่นเกมอยู่บนห้องนอนแน่เลยพี่น้องเอ๋ย นี่แหละชีวิตเนาะ